สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .4 ทุกคน ในสัปดาห์นี้วิทยาศาสตร์ by NTK จะขอนำเสนอ ในเรื่องของสมบัติทางกายภาพของวัสดุ Presented by ครูณฐกร วรรณวัตน์เองนะครับ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ใน EP ที่ 1 ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนไปเรียนรู้กันเลย แต่ก่อนเรียนรู้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยให้กับคุณครูนะครับ เพื่อ สร้างสื่อดีๆต่อไป ประเด็นในการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ นักเรียนจะต้องรู้จักการเปรียบเทียบสมบัติทางกายภาพของวัสดุในด้าน ความแข็งและสภาพยืดหยุ่น รวมถึงการอธิบายการนำสมบัติทางกายภาพของวัสดุ ในด้านความแข็งและสภาพยืดหยุ่นไปใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วย เรียนจบในวันนี้ 2 อย่างนี้นักเรียนจะต้องเรียนรู้จะต้องตอบคำถามของครูให้ได้ การเรียนรู้แรกครับ วัสดุคืออะไร วัสดุคือสิ่งที่นำมาประกอบกันเป็นวัตถุหรือสิ่งของต่างๆนะครับ เช่นลูกบอล ลูกบอลเนี่ยก็จะมีวัสดุต่างๆมาประกอบกันก่อนที่จะเป็นลูกบอล เช่นอาจจะเป็นยาง อาจจะเป็นพลาสติกบ้าง หรืออาจจะเป็นผ้าบ้าง อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับวัสดุของลูกบอลที่เราสังเกตพบว่ามันมีอะไรบ้าง คำถามก่อนเรียนรู้ครับ สิ่งต่อไปนี้ทำจากวัสดุใดและมีสมบัติอย่างไร สิ่งของต่อไปนี้ครับ อันดับแรกก็คือหนังสือครับ นักเรียนคิดว่าหนังสือทำจากวัสดุใดและมีสมบัติอย่างไร หนังสือทำจากวัสดุที่เรียกว่า วัสดุที่มาจากไม้ใช่ไหมครับ ไม้ก็จะเป็นการแปรรูปกลายเป็นกระดาษ ก็จะเอามาทำเป็นหนังสือได้ ส่วนในเรื่องของปกแข็งปกอ่อนอาจจะมีผ้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะมีหมึกมาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะทำมาจากไม้หรือเรียกว่ากระดาษนั่นเองนะครับ มีสมบัติเป็นอย่างไร สมบัติของมันก็คือเป็นของแข็ง ฉีกง่าย ต่อไปครับแก้วน้ำ แก้วน้ำวัสดุที่ทำแก้วน้ำเนี่ย ถ้าดูจากภาพเนี่ยแก้วน้ำสีใสๆแบบนี้นะครับทำมาจากทราย ทรายนำไปหลอมเหลวนะครับ แล้วนำไปขึ้นรูป เพื่อที่จะนำมาขึ้นรูปเป็นแก้วลักษณะใสๆได้ สมบัติของมันก็คือเป็นของแข็งครับ แตกหักง่าย แตกง่าย หล่นง่าย แตกแล้วก็ เขาเรียกว่ากระจายเป็น ก้อนเล็กๆต่อไปครับปากกา ปากกาทำจากวัสดุใดครับ ก็อาจจะเป็นโลหะบ้าง เป็นพลาสติกบ้าง นำมาประกอบกัน มีสมบัติเป็นอย่างไรครับ เขียนได้เพราะว่ามีหมึกใช่ไหมครับ แต่ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือเป็นลักษณะที่เป็นของแข็ง รองเท้านักเรียนทำมาจากวัสดุใดครับถ้าดูจากภาพ พื้นรองเท้าครับทำมาจากอะไรครับสี เหลืองๆตรงนี้พื้นรองเท้าทำมาจากวัสดุที่เรียกว่ายาง ตรง body ของรองเท้าครับตรง body ของมันตรงส่วนนี้ทำมาจากอะไรครับ ทำมาจากผ้า ตรงนี้ครับตรงรูเล็กๆนี่ครับทำมาจาก อาจจะเป็นพลาสติก หรืออาจจะเป็นโลหะก็ได้บางชิ้นเป็นพลาสติกบางชิ้นเป็นโลหะ ตรงนี้ครับ เป็นเชือกแบบนี้ก็ทำมาจากผ้านะครับ รองเท้า เรารู้แล้วว่าทำมาจากอะไรบ้างสมบัติของมันก็คือ มีความยืดหยุ่น นะครับมีความยืดหยุ่นในเรื่องของยาง มีความแข็งในเรื่องของหัวรองเท้ามีการใส่และนุ่มสบายในเรื่องของการนำผ้ามาใช้เป็นวัสดุในการทำรองเท้า ต่อไปครับไม้บรรทัดสแตนเลส ทำมาจากวัสดุใด ก็คือพวกโลหะใช่ไหมครับพวกโลหะพวกเหล็กพวกสแตนเลส สมบัติของมันก็คือมีความแข็งครับ มีความแข็งสามารถนำไฟฟ้าได้และนำความร้อนได้อีกด้วย ตุ๊กตาครับวัสดุที่ใช้ทำ เป็นผ้า เป็นยางบ้าง บางตัวเนี่ยมีส่วนประกอบของโลหะอีกด้วยนะครับ สมบัติของมันก็คือมีลักษณะที่อ่อนนุ่ม บางตัวก็แข็ง ต่อไปครับไม้แบดมินตัน ไม้แบดมินตันเนี่ยมีส่วนประกอบอยู่หลายส่วนนะครับเราไปเจาะลึกส่วนแรกกันก่อน ส่วนของด้ามจับด้ามจับก็ทำมาจากโลหะนะครับทำมาจากโลหะแล้วพันด้วยสิ่งที่เป็นลักษณะเหมือนยาง ในส่วนของเส้นใยตรงนี้ครับเส้นใยที่เอาไว้ตีครับ ที่เอาไว้ตี ก็จะทำมาจากเส้นใย เรียกว่ายางสังเคราะห์นั่นเองมีความยืดหยุ่น ลูกฟุตบอลทำจากวัสดุใดครับ ผ้า ทำมาจากผ้าก็มีในการตัดเย็บในการเย็บเนี่ยต้องใช้ผ้าในการเย็บ ยางเพื่อใช้ในการยืดหยุ่นเวลาเตะออกไปแล้วมีลักษณะที่เด้งดึงนะครับ แล้วก็กลับสู่สภาพเดิมได้ สมบัติของมันก็คือมีลักษณะเป็นของแข็ง แล้วก็สามารถยืดหยุ่นได้ เป็นคำถามก่อนเรียนของเราครับที่เราได้เรียนรู้กันไปต่อไปครับเราจะมา ขึ้นเกี่ยวกับสมบัติทางกายภาพของวัสดุกัน ความแข็ง hardness ไปเรียนรู้กันเลยครับ ครูให้นักเรียนดู วัสดุ2วัสดุนี้ครับแผ่นไม้กับดินน้ำมันแล้วให้เปรียบเทียบกัน นักเรียนคิดว่าแผ่นไม้กับดินน้ำมันเนี่ยมีสมบัติอะไรที่แตกต่างกัน และวัสดุใดแข็งกว่ากัน คำถามแรกก่อนครับสมบัติอะไรที่แตกต่างกัน แผ่นไม้กับดินน้ำมัน มีคนตอบมาแล้วครับความแข็งใช่ไหมความแข็ง การที่ เอา มีดพร้าไปฟันเนี่ย หรือเกิดการตกขึ้นนะครับ หรือเกิดการฉีกออกมาในเจ้าของแผ่นไม้เนี่ยจะยาก ส่วนเจ้าของดินน้ำมันเนี่ยง่ายเลยในการฉีกในการหั่นในการตัดออกมาเพราะฉะนั้น สมบัติอะไรที่แตกต่างกันก็คือความแข็งครับ แล้วแผ่นไม้กับดินน้ำมันเนี่ยอะไรแข็งกว่ากัน ง่ายๆเลยครับ ดินน้ำมันหรือแผ่นไม้ ก็ต้องเป็นแผ่นไม้ใช่ไหมครับ นั่นก็คือสมบัติของความแข็งครับสมบัติของความแข็งคือการทนทานต่อการเกิดรอย ของวัสดุเมื่อมีแรงมากระทำ ถ้าวัสดุใดมีความแข็งมากๆเกิดรอยยากครับ ถ้าวัสดุใดมีความแข็งน้อยๆ เกิดรอยง่าย เมื่อมีแรงมากระทำ อย่างเช่นตะปู แหวนเพชรแก้วน้ำ พลาสติก กระจกและก็ไม้ ครูให้นักเรียนเรียงลำดับครับ วัสดุใดแข็งกว่ากันและรู้ได้อย่างไร คำถามชวนคิดนะครับวัสดุใดแข็งกว่ากันและรู้ได้อย่างไร มีไม้ มีเหล็กอลูมิเนียม พลาสติก กระจกและสุดท้ายเพชรครับ เมื่อนักเรียน จะคิดในข้อนี้นะครับให้นักเรียนกดหยุดไว้ เฉลยครับวัสดุใดแข็งกว่ากันและรู้ได้อย่างไรเราจะใช้การทดสอบความแข็งโดยการ ต่อไปนี้ครับ การทดสอบหาความแข็งเนี่ยเราจะใช้การทดสอบโดยการนำวัสดุเนี่ยมาขูดขีดกัน สังเกตรอยที่เกิดขึ้นบนเนื้อวัสดุ ถ้าหากวัสดุ A ขูดวัสดุ B A ไปขูดวัสดุ B เกิดรอย แสดงว่า A แข็งกว่า B ในทางกลับกัน ถ้า B ไปขูด A แล้วไม่เกิดรอย ก็เหมือนกันครับ A ก็ต้องลักษณะที่แข็งกว่า วัสดุใดขูดวัสดุนั้นเกิดรอยแสดงว่าวัสดุนั้นๆจะแข็งแรงกว่า นี่ครับ วัสดุที่แข็งกว่าจะไม่เกิดรอย ส่วนวัสดุที่แข็งน้อยจะเกิดรอย ลองเอาวัสดุที่บ้านมาขูดขีดกันดูนะ แต่อย่านำวัสดุที่มีเป็นของมีค่ามาขูดขีดกันนะครับ เมื่อกี้ครับมีวัสดุอยู่6ตัวครับที่ครูให้นักเรียนเรียงนะครับ การเรียงวัสดุที่แข็งกว่ากันเนี่ย อาจจะเกิดการ ผิดพลาดกันได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของครู และความคิดเห็นของสิ่งที่ครูเนี่ยได้อ้างอิงมานะครับ คำตอบก็คือครับ อันดับแรกครับ สิ่งที่แข็งมากที่สุดครับ ก็คือเพชร รองลงมาจะเป็นกระจก รองลงมาจะเป็นเหล็ก อันดับ4จะเป็นอลูมิเนียม อันดับ5จะเป็นพลาสติก และอันดับ6เนี่ยจะเป็นไม้ เพราะฉะนั้น เพชรมีความแข็งมากที่สุดทั้ง6อันนี้ แล้วไม้มีความแข็งน้อยที่สุดทั้ง6อันนี้ คำถามครับ ถ้าเอาไม้ไปขูดเพชรเกิดรอยไหมครับ เอาไม้ไปขูดกับเพชร เอาไม้ไปขูดเพชร เพชรเกิดรอยไหมครับ คำตอบก็คือ ไม่เกิดรอย เพราะว่าไม้มีความแข็งน้อยกว่าเพชร แต่ถ้า เอาพลาสติกครับ เอาพลาสติกไปขูดไม้ครับ ไม้เกิดรอยไหมครับ คำตอบก็คือไม้เกิดรอยครับ เนื่องจากว่าพลาสติกมีความแข็งมากกว่าไม้ แต่ถ้าเอากระจกครับไปขูดกับเหล็ก นักเรียนคิดว่าไงครับ เหล็กเกิดรอยไหมครับ กระจกไปขูดเหล็ก เหล็กเกิดรอยครับ แต่ถ้าหากเอาเหล็กไปขูดกับกระจก กระจกเกิดรอยไหมครับ ไม่เกิดรอย ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับสำหรับความแข็ง hardness ต่อไปเราจะมาเลือกใช้สมบัติความแข็งเนี่ย ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ความแข็ง เราจะเลือกใช้สมบัติให้เหมาะสมในการปูพื้น เช่นพื้นกระเบื้อง เราอยาก ได้พื้นที่มีลักษณะเนียนเนียนเท้านะครับ แล้วก็ไร้การขูดขีดเท้าไม่บาดเท้า เราก็จะใช้พื้นแบบกระเบื้อง หรืออาจจะเป็นพื้นไม้ก็ได้นะครับ หรือพื้นอาคารที่ต้องใช้ความแข็งแรงคงทนเนี่ยก็จะเป็นการใช้แบบพื้นคอนกรีต ในการเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าก็เหมือนกันครับ เมื่อเรามีบ้านอยู่เนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ย ในลักษณะของพื้นผิวของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ จะต้องมีลักษณะที่มีความแข็งเนี่ยน้อยกว่าวัสดุพื้นผิว เพราะอะไรครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้เนี่ยต้องมีความแข็งน้อยกว่าวัสดุของพื้นผิว เนื่องจากว่าเวลานำไปสัมผัสกับพื้นผิวแล้ว พื้นผิวที่เราปูไว้หรือพื้นผิวที่เราทำไว้ จะไม่สามารถเกิดรอยได้นั่นเอง ผ่านไปแล้วครับกับสมบัติแรกก็คือสมบัติของความแข็ง ต่อไปที่เราเรียนรู้ในวันนี้ต่อไปก็คือสมบัติของ สภาพยืดหยุ่น elasticity ไปเรียนรู้กันเลย สภาพยืดหยุ่นครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมานะครับ ถ้านึกถึงสภาพยืดหยุ่นแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่คุณนึกถึงเลยก็คือแผ่นยาง แผ่นยางเนี่ยก็ทำมาจากยางพาราครับยางพาราเนี่ยปลูกมากในภาคใต้ น้ำยางที่กรีดออกมาได้เนี่ยเป็นน้ำยางสดนะครับหรือน้ำยางดิบนะครับแล้วนำไปผ่านกรรมวิธีในการแปรรูปทำให้เกิดเป็นแผ่นยางเกิดขึ้นมา โดยการที่เราเกิดขึ้นเป็นแผ่นยางเนี่ย แผ่นยางนี้เนี่ยก็จะนำไปแปรรูปเป็นของใช้ต่างๆได้อีกมากมายเลย โดยนะครับ ยางอีกตัวหนึ่งที่มนุษย์เนี่ยสามารถจัดทำขึ้นได้นะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปในสไลด์ที่ผ่านมาเป็นยางที่ได้มาจากธรรมชาติก็คือยางพาราแต่ถ้าหากยางที่เกิดการสังเคราะห์เกิดขึ้นโดยของมนุษย์เนี่ย จะใช้ตามความต้องการเลยครับ มนุษย์มีความต้องการไม่สิ้นสุดอยู่แล้วซึ่งในการใช้ยางเนี่ยเราต้องการใช้สมบัติของยางเนี่ยที่มีสมบัติแบบหลากหลายมากมนุษย์จึงสามารถ ประดิษฐ์แล้วก็สังเคราะห์ยางขึ้นมาเช่นยางรถยนต์ยางมัดผม ยางที่นำไปใช้ทำเป็นยางลบนะครับยางถุงมือยางที่ใช้ไปทำเป็นรองเท้าแล้วก็ยางที่ใช้ทำเป็นห่วงยาง เหล่านี้เนี่ยมีสมบัติที่แตกต่างกันนะครับยืดหยุ่นมากยืดหยุ่นน้อยก็ว่ากันไป คำถามครับแล้วที่เรียนมาเมื่อกี้ครับ จากการที่เราได้รู้จักยางมาทั้งยางสังเคราะห์และยางธรรมชาตินักเรียนคิดว่าสภาพยืดหยุ่นเนี่ยมันหมายความว่าไง มันคืออะไร ถ้านึกถึงสภาพยืด คุณนี้แล้วนะสภาพยืด แล้วก็หยุ่น นักเรียนคิดว่ามันคืออะไรครับ ไปดูคำตอบครับ สภาพยืดหยุ่นเนี่ยเป็นสภาพที่สมบัติเนี่ยนะครับของวัสดุเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อมีแรงมากระทำ แล้วสามารถกลับสู่สภาพเดิมได้เมื่อหยุดแรงกระทำเช่นมีฟองน้ำครับ บีบฟองน้ำให้เต็มแรงเลยครับบีบฟองน้ำให้เต็มแรงทั้งสองมือเลยแล้วก็ปล่อย จะเห็นได้ว่าฟองน้ำเนี่ยกลับสู่สภาพเดิมได้แสดงว่าฟองน้ำเนี่ยครับมีสภาพยืดหยุ่น ได้ดีมากเลยนะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานของฟองน้ำนั้นๆด้วยนะครับ การที่เราจะทดสอบสภาพยืดหยุ่นได้เนี่ยก็คือการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วก็หยุดออกแรงหลังจากนั้นทำการสังเกตครับสังเกตดูว่าการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเนี่ยกลับ สู่สภาพเดิมไหมหรือไม่กลับสู่สภาพเดิมเลยถ้ากลับสู่สภาพเดิมแสดงว่ามีความยืดหยุ่นนะ แต่ถ้าหากไม่กลับสู่สภาพเดิมเลยเราออกแรงไปกระทำมันเราต่อยมันเราคั้นมันเราบีบมัน มันยังเป็นรอยบีบเป็นรอยคั้นแบบนั้นแสดงว่า ไม่มีสภาพยืดหยุ่นนะครับ ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างครับเช่นการเป่าลูกโป่งมีลูกโป่งอยู่ใบหนึ่งเป่าให้เต็มแรงเลยหลังจากนั้นปล่อยลมออก ลูกโป่งก็กลับคืนสู่สภาพเดิมนะแสดงว่าลูกโป่งเนี่ยมีสภาพยืดหยุ่น สภาพยืดหยุ่นที่เราใช้ในชีวิตประจำวันครับจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป นั่นคือวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นเนี่ยจะสามารถทนแรงต่อการกระทำได้ มากกว่าหรือน้อยกว่าได้ไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากันเช่น นะครับสภาพยืดหยุ่นของโฟมที่เอาไว้ห่อ ผลไม้ เราดึงออก มันเป็นไงมัน คืนกลับไหมหรือว่ามันขาดเลยนะครับหรือหนังยางครับเราดึงสุดแรงมันกลับสู่ที่เดิมหรือว่ามันขาดเลยฟองน้ำสปริงหรือแม้กระทั่งลูกบอลที่เราเอาไว้เล่นในการนันทนาการตนเองนะครับหรือเล่นกับเพื่อน ในการใช้สมบัติยืดหยุ่นเนี่ยเราจะใช้สมบัติยืดหยุ่นเนี่ยกับ ชีวิตประจำวันเราได้เลยเช่น การใช้ ประดิษฐ์เป็น ชุดว่ายน้ำครับ เมื่อคนเราเนี่ยได้สังเคราะห์เส้นใยที่เรียกว่าสเปนเดอร์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการแบบยืดหดชุดว่ายน้ำเนี่ยให้มันเข้ารูปมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีสภาพที่เรียบเนียนติดกับ body ของคนเรา เพื่อที่ใช้ในการว่ายน้ำเนี่ยจะใช้ในการว่ายน้ำเนี่ยได้เร็วขึ้นเพื่อใช้ในการลดแรงเสียดทานได้อีกด้วย ใช้ฟองน้ำครับในการบุไม่ว่าจะเป็นโซฟาหรือไม่ว่าจะเป็นแบบ เก้าอี้นะครับเพื่อเสริมสร้างในการยืดหยุ่นนั่งแล้วเกิดรอยบุ๋มก็จริงแต่ถ้าหากเราลุกขึ้นเนี่ยรอยบุ๋มนั้นก็จะหายไป หรือแม้กระทั่งนะครับการเล่นลูกเทนนิสนะครับในการตีลูกเทนนิสเวลาเราตีลูกเทนนิสไปกระทบพื้นเนี่ยก็จะ เราจะสังเกตไม่ทันเลยครับว่าลูกเทนนิสเนี่ยมีลักษณะที่ บุ๋มเกิดขึ้นหรือมีลักษณะที่เด้ง แล้วมันก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิมแล้วก็เด้งต่อไปได้ และมีสัตว์อยู่ตัวหนึ่งครับที่สามารถ ผลิต วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นของมันเองได้ก็คือใยแมงมุมนั่นเองนะครับ ก็จะมีลักษณะที่แบบเด้งดึงเด้งดึงเกิดขึ้นมาได้ สรุปในการเรียนรู้ในวันนี้ครับนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของความแข็งแล้วก็สภาพยืดหยุ่นไปครูหวังว่านะครับนักเรียนเนี่ยก็จะนำความรู้ที่ครูได้สอนในวันนี้เนี่ยกลับไปทบทวนแล้วก็กลับไป ทบทวนความรู้แล้วก็ในการทำแบบฝึกหัดนะครับที่ครูได้มอบหมายไปอีกด้วย สำหรับวันนี้นะครับใน EP ที่ 1 ในภาคที่ 1 ในสมบัติทางกายภาพของวัสดุ ที่ได้เรียนเกี่ยวกับความแข็งแล้วก็สภาพยืดหยุ่นไป ใน EP ที่ 2 ครับการนำความร้อนและการนำไฟฟ้าในสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับในวันนี้สวัสดีครับ